หลังจากที่เมื่อวานนี้ค่ะท่านผู้ชมทาง TOP DARA ได้นำเสนอข่าวที่ทำเอาทั่วโลกต่างฮือฮาหนักมากนะคะ จนเกิด #LisaLeaveYG ค่ะ หลังจากที่สื่อต่างประเทศนะคะ ก็ได้มีการรายงานข่าวค่ะว่าสะเทือนอุตสาหกรรมเพลงทั่วโลกเลยนะคะ ถึงกรณีที่มีค่ายเพลงต่างประเทศหลายประเทศเลยอาทิประเทศจีนเนี่ยต่างก็เสนอราคานะคะเพื่อให้สาวลิซ่าลลิษามโนบาลค่ะ หรือว่าลิซ่า blackpink ย้ายจากค่าย YG หลังจากที่หมดสัญญานะคะ สำหรับจำนวนเงินที่เป็นกระแสข่าวนั้นค่ะสูงถึง 81 ล้านเหรียญสหรัฐหรือว่า 1 แสนล้านวอนนะคะ หรือถ้าตีเป็นเงินไทยค่ะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 2.7 พันล้านบาทเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามค่ะ เรื่องราวนี้นะคะ ได้ถูกกล่าวถึงตั้งแต่เมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาแล้วละค่ะ หลังจากที่ศิลปินจากค่าย YG ได้มีการทยอยกันนะคะ ที่จะเริ่มหมดสัญญา และได้มีการตัดสินใจนะคะ ทั้งที่ต่อสัญญารวมไปถึงย้ายไปสังกัดค่ายอื่นด้วย และอีกไม่กี่เดือนกันท่านผู้ชมที่กำลังจะถึงนะคะ นั่นก็คือเดือนสิงหานั่นเอง ทางด้านของสี่สาว blackpink ก็จะหมดสัญญาลงเช่นกันค่ะ และหากจะต่อสัญญากับค่ายเดิมนะคะ ก็จะต้องทำสัญญาอย่างน้อย 2-3 ปีค่ะ ระดับผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศนะคะ ก็ได้มีการแสดงความคิดเห็นว่าหากค่าย YG Entertainment ต้องการที่จะให้สี่สาว blackpink รวมไปถึงสาว lisa นั้นนะคะเซ็นสัญญาต่อเนี่ยคาดการณ์ว่าจะต้องมีการเสนอเงินค่าต่อสัญญากว่า 20,000 ล้านวอนนะคะ หรืออย่างน้อยประมาณ 500 กว่าล้านบาทนั่นเองค่ะ ซึ่งโอกาสที่ blackpink นะคะจะต่อสัญญานั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนเงินเพียงอย่างเดียวไม่เพียงเท่านั้นนะคะสาว lisa ยังได้สร้างประวัติศาสตร์ให้กับแฟนๆได้ฮือฮากันอีกครั้ง หลังจากที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้ปล่อยเพลงโซโล่ของตัวเองในเพลงละลิสานะคะ เมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วทำลายสถิติโลกค่ะกลายเป็นมิวสิกวิดีโอบน YouTube ของศิลปินเดี่ยวที่มียอดวิวมากที่สุดใน 24 ชั่วโมงด้วยยอดวิวที่ 73.6 ล้านครั้งค่ะล่าสุดค่ะบนเว็บไซต์ Guinness World Record ได้ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วแหละค่ะว่าสาวลิซ่าสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ทำลายสถิติโลกเพิ่ม 3 รายการได้แก่ 1. ศิลปิน K-POP เดี่ยวคนแรกที่ชนะรางวัล Best K-POP Video ที่งาน MTV Video Music Awards ค่ะ 2. ค่ะเธอเป็นศิลปิน K-POP เดี่ยวคนแรกนะคะที่ชนะรางวัล Best K-POP Video นะคะที่งาน MTV Europe Music Award ค่ะและ 3 ค่ะเธอเป็นศิลปิน K-POP ที่มีผู้ติดตามมากที่สุดใน Instagram นะคะนั่นก็คือ 86.9 ล้านค่ะโดยก่อนหน้านี้กันท่านผู้ชมสาวลิซ่าถือครองสถิติโลกนะคะใน Guinness World Record เอาไว้ 2 รายการก็คือวิดีโอมิวสิกเพลงศิลปินเดี่ยวใน YouTube ที่มียอดวิวสูงที่สุดภายใน 24 ชั่วโมงแรก 2 เลยก็คือมิวสิกวิดีโอเพลงศิลปินเดี่ยว K-POP ที่มียอดวิวสูงที่สุดใน 24 ชั่วโมงแรกค่ะทำให้สาวลิซ่านะคะได้ถือสถิติโลกเอาไว้มากถึง 5 รายการในตอนนี้ นอกจากนี้กันท่านผู้ชมล่าสุดสาวลิซ่า blackpink ก็ได้ทำเอาอินเทอร์เน็ตแบบแทบล่มเลยทีเดียวค่ะ หลังจากที่ลิซ่านะคะที่ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ปารีสแล้วก็ได้ไปเจอกับซูเปอร์สตาร์ฟุตบอลระดับโลก พร้อมกับถ่ายรูปคู่มาลง IG Story นะคะจนงานนี้กลายเป็นที่ฮือฮาไม่น้อยค่ะ ทั้งนี้นะคะลิซ่าก็ได้เผยรูปคู่ใน IG Story เป็นรูปคู่กับเนย์มาร์ จูเนียร์นะคะนักฟุตบอลทีมชาติของบราซิลค่ะ และสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงนะคะที่ศึกลีกเอิงประเทศฝรั่งเศสค่ะ ขณะที่ลิซ่านะคะได้ไปร่วมงานคอนเสิร์ตการกุศลที่ปารีสและร่วมงานปารีสแฟชั่นวีคนะคะช่วงสุดสัปดาห์นี้พอดีค่ะ ส่วนเนย์มาร์นะคะก็อยู่ที่ปารีสเช่นกัน ซึ่งมีคนตาดีนะคะ เห็น background ข้างหลังเนี่ยก็บอกได้เลยว่าสถานที่ที่ทั้งสองไปเจอกันนั้นคือร้านอาหารสุดหรูที่คนดังที่ไปปารีสนะคะก็มักจะใช้บริการอยู่บ่อยๆ ค่ะ หลังจากที่สาว lisa ได้โพสต์ภาพนี้ออกไปก็กลายเป็นว่าชื่อของ lisa ติดเทรนด์อันดับหนึ่งในทวิตของบราซิลทันทีนะคะ โดยก่อนหน้านี้ค่ะทางด้านของเนย์มาร์ก็ได้เคยแชร์เพลง Pink Venom และได้เอ่ยปากบอกว่าชอบเพลงนี้อีกด้วยค่ะ งานนี้นะคะหลายคนก็ถึงกับบอกว่าไม่รู้จะอิจฉาเนย์มาร์หรือว่า lisa นะคะที่2ซูเปอร์สตาร์แห่งวงการเนี่ยได้มีการโคจรมาเจอกัน แต่ที่แน่ๆนะคะ แค่แชร์ภาพคู่ก็ทำเอาฮือฮาไปทั่วโลกแล้วละค่ะ
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ